วันนี้ผมมีเมนูมาเสนอนะครับ เป็น ฉู่ฉี่ กุ้งสดนะครับ
บอกว่าปวดท้อง ตั้งใจคุณน้ำคนนี้
ฉู่ฉี่กุ้งสดก็จะประกอบไปด้วยนะกุ้งนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ กี่ตัวก็ได้ไซส์ไหนก็ได้นะครับ เราก็จะนำกุ้งมาลวนก่อนของผมประมาณสิบตัวนะฮะ หลังจากที่เราลวนกุ้งเสร็จแล้วเราก็จะนำขึ้นไปพักเอาไว้ก่อนนะครับ
เขาจะโชคดีไม่น้อย แต่น้อยคุณมีอะไรจะพูดไม่ใช่เหรอ
ลวนให้เนื้อเขา พอสุกนะฮะ ยังไม่ให้สุกมากเพราะว่าถ้าเราใส่ไปตอนที่เราผัดน้ำพริกแกงแล้วเนี่ยน้ำเขาอาจจะออกมาเยอะเกินไปนะฮะทำให้ฉู่ฉี่ไม่ข้นนะฮะ เราต้องรวนกุ้งให้เขาแห้งๆนิดนึงก่อนนะครับ
วันเกิดหนูเหรอจ๊ะ งั้นต้องยินดีด้วย
ครับพอได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้นะครับ
ร่วมงานแน่นอนรู้จ๊ะ
หลังจากนั้นก็เตรียมน้ำพริกแกงน้ำพริกแกงนะครับเผ็ดนะฮะ พริกแกงเผ็ดนี่ผมก็ผสมเองนะฮะเป็นสูตรของ ที่บ้านเราใช้กันประจำอยู่นะฮะ
แต่มนุษย์มักเป็นผู้ตอบสนองทางอารมณ์ถ้าหนวดน้องเป็นมิตรกับฉันมากชอบฉันมากฉันต้องชอบเขาแน่นอน
ใส่กี่ช้อนก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะฮะ ชอบรสเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ ถ้าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ของผมก็จะใส่ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะครับ เอาเผ็ดกลางๆพอนะครับ ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะหอมนะฮะ เพราะว่าในน้ำพริกแกงที่ผมทำจะมีน้ำเยอะมากนะเราก็ต้อง ผัดให้เขาแห้งเลยนะครับ ก่อนที่จะใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ผัดต่อให้หอมนะครับ อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดนะครับซอยละเอียดเลยนะฮะ ประมาณสิบใบนะฮะใส่มากใส่น้อยได้นะครับถ้าใส่มากก็ยิ่งหอมนะฮะ ตอนนี้น้ำพริกแกงผมเริ่มจะหอมเอ่อเริ่มจะแห้งแล้ว หอมมากแล้วด้วยนะครับ พอแห้งแล้วเราก็เติมน้ำมันพืชไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะฮะแต่ผมใช้น้ำมันรำข้าวนะ ครับหลังจากที่เราผัดพริกแกงจนหอมได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะเติมหัวกะทิลงไปนะฮะ กะทิที่ใช้ก็ประมาณสองกล่องละสองร้อยกรัมนะก็ได้นะกล่องละสองร้อยห้าสิบกรัม กะทิกล่องก็ได้ครับกะทิ ขันก็ได้แล้วแต่นะสะดวกนะครับ แต่ว่านี้ผมเป็นกะทิ ที่ผมซื้อมาแบบคั้นแยก หัวแยกหางไว้นะ เราก็จะเติมไปประมาณสองร้อยห้าสิบ
ตอนนั้น
มิลนะ
ฉันโตแล้วเขาเป็นคนช่วยฉัน
แล้วก็ผัดต่อให้หอมก่อนนะครับ
ฉันมาดูแลหลังจากนั้นเขาก็อยู่เป็นเพื่อนฉันทุกวัน
หลังจากที่เราใส่กะทิจน คิดว่าพอแล้วนะครับ เราก็จะผัดเขานะครับให้แตกมันนะฮะหน่อยหนึ่ง สัก สามถึงห้า นาทีนะ ผัดไปเรื่อยๆนะครับไฟกลางๆนะฮะอย่าให้ร้อนมากนะฮะเดี๋ยวไหม้ ผัดจนเขาแตกมันดีแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มแตกมันแล้วนะครับเราจะเติมเกลือ ลงไปนะครับครึ่งช้อนชา เกลือทะเลนะครับ เกลือป่นอะไรก็ได้ฮะ
เดี๋ยวหลังที่พวกคุณเลิกงานอย่าลืมตอบกลับมาเลยล่ะ ฝ่ายบุคคลจะให้โบนัสกับทุกคน
น้ำตาลปี๊บนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ เพราะว่าชูชีนี่ เขาจะใช้ หวานนำนะครับเค็มตามนะฮะก็ต้องเติมน้ำตาลปี๊บพอสมควรถ้าไม่มีก็น้ำตาลทรายก็ได้ครับหนึ่งช้อนโต๊ะ เน้นหวานนำหน่อยหนึ่งนะครับจะอร่อยมากเลยครับ ผมใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำปลานะฮะ ก็หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
ช้อนที่เราใช้ตักข้าวนะครับ หนึ่งช้อนฮะตักข้าวกินฮะ ผัดให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้ น้ำพริกแกงชูชีของผมเริ่มข้นแล้วก็แตกมันแล้วนะครับ น่าจะได้ที่แล้วนะครับ เราก็ชิมรสสักนิดนึงนะฮะว่าใช้ได้หรือยังครับ ให้ออกหวานนำเค็มตามฮะ ไม่หวานนะครับ ผมจะเติมน้ำตาลทรายไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ เพราะว่าเขายังไม่หวานนะครับ เขาได้แต่ออกเค็มนะฮะ ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วนะ ชิมอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำกุ้งที่รวนไว้นะฮะ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็ดับไฟนะครับ นำภาชนะจานมาใส่นะฮะ ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อรุณสวัสดิ์นะ
ก็เสร็จแล้วนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ เราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดนะครับ ที่ซอยนะฮะ ซอยเอาไว้ใส่มากใส่น้อยได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบครับ
ว่าใหญ่แล้วสิ
เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ ข้าวสวยร้อนๆนะครับสักหนึ่งถ้วยนะฮะ กระทะ ที่เขาติดน้ำพริกแกงอยู่นะครับ นำลงไปคลุกเลยนะฮะเอาข้าวสวยคลุกกับน้ำพริกแกงนะ เพราะว่าติดกระทะเราเสียดายนะต้องเก็บให้หมดทุกทุกเม็ดเลยนะฮะ
เรารีบวางยาจะดีกว่านะ เอาจริงสิกิจกรรมประเภทที่ต้องออกแรงจนเหงื่อท่วมเนี่ย เราจะว่ากิจกรรมที่คนไม่สนิทกันมาจับคู่กันน่ะไม่ต้องเลยนะแค่ไปกินกินลอยๆก็โอเคแล้ว ใครกันใครกันที่แอบฟังเสียงหัวใจของฉันน่ะ แต่ท่านชายก็ดังมาอย่างเรามากเลยนะ
เติมน้ำปลาลงไปนะครับ
เมื่อโทรมาอาจจะมีคนโทร
หนึ่งช้อนชาพอนะเดี๋ยวเค็มฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ครับก็นำจานมาใส่เลยนะครับเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับทุกๆช่องทุกๆท่านเลยที่ทำช่อง YouTube นะฮะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับคิดการสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับ ร่ำรวยเงินทองเฮงๆปังๆนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ